เอาละครับเรามาดู line up ของทางลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับในการลงสนามพบกับบอร์นมัธเนี่ยครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีการปรับตัวผู้เล่นมีการ rotation นะครับสำหรับแผง สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอลิซอนนะครับลงสนามเป็นตัวจริง ฟริมปงทางด้านขวาครับทางด้านซ้ายนี่เคอร์เคสครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นเวอร์กิลฟันไดนะครับจับคู่กับโจโกเมสนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าโกนาเต้เนี่ยยังไม่ได้ถูกส่งลงสนามเนื่องจากคุณพ่อเนี่ยเสียไปนะครับขณะที่เหลือเนี่ยเป็นกาเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์ฟอเรนเวียสโซบอสไลน์นะครับแล้วก็กักโปเนี่ยจะต้องเล่นร่วมกับโมเมดซาร่าซึ่งดูจะมีปัญหาพอสมควรเลยมันยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับมิหนำซ้ำแนวรับเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดแหละครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแต่ทางด้านของบอร์นมัธเนี่ยวันนี้มาลุยมาสู้ไม่ได้ตั้งรับอยู่แล้วเล่นในบ้านนะครับก็มาได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับซึ่งตัวหลักๆในแนวรุกอย่างครูปี้คิมิเนสเอลวานิลสันเนี่ยพวกนี้ทำผลงานได้ดีเลยนะครับแล้วก็แนวรับเป็นเซเนซี่ตัวหลักแล้วก็มีทางด้านของฮิลส่วนผู้รักษาประตูเป็นเพโตรวิชนั่นเองนะครับคือเกมเนี้ยเอาจริงๆนะเริ่มมาลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ค่อยหวือหวายังไม่ค่อยดูแบบเร่งเครื่องสักเท่าไหร่นะครับก็คือไปตามเกมนะแต่ว่าทางบอร์นมัธเนี่ยเขาไม่ได้มาอุดไงเขามีจังหวะพร้อมสู้พร้อมโต้นะครับเข้าเร็วได้ถึงตัวนะครับแต่ว่าจังหวะจะโคนเนี่ยเป็นของลิเวอร์พูลซะมากอะเอาจริงเรื่องของเทคนิคต่างๆเนี่ยแต่ละคนหรือว่าผู้เล่นเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์ที่ที่ดีกว่าทางด้านบอร์นมัธอยู่แล้วนะครับแต่ซาร่าลงมาเอาจริงนะตั้งแต่เกมกลางสัปดาห์แล้วที่ผมดูเนี่ยมีปัญหาพอสมควรเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวนะแต่ว่าจังหวะจะให้ก็แปลกๆจังหวะจะยิงก็แปลกๆนะครับแล้วยิ่งโดนประกบนะครับมันมีความลนขึ้นมาอีกแล้วบอลเนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปไม่เหมือนในยุคก่อนหน้านี้ที่แกพริ้วนะครับแกรออยู่ริมเส้นคืออันนี้ก็พูดกันมาหลายรอบแล้วแต่คราวนี้เนี่ยเหมือนต้องหุบเข้ามาด้านในด้วยเข้ามาช่วยเล่นด้วยนะครับมันก็ ออกทรงที่ไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะเอาจริงกับกักโปนะในช่วงแรกนะครับมันทับๆกันยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าจังหวะช่วงสิบนาทีแรกเนี่ยก็ยังเป็นลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีครับโซบอสไลน์เนี่ยเขาแทงทะลุช่องมานะครับจ่ายสวยอยู่แล้วแต่ลูกเนี้ยเป็นปัญหามากๆนะเอาจริงๆคือโมเมดซาร่าเนี่ยหลุดมาแล้วนะครับแล้วก็มันอาจจะไกลประตูนะครับแต่ว่าทางเลือกมันกว้างไงคุณจะให้แล้วก็เพื่อน tap in กักโป tap in หรือคุณจะไปเองแล้วค่อยๆรอจังหวะนะครับแล้วเลือกอีกทีก็ได้หรือจะยิงก็ได้คือมันเป็น choice ที่ แหมมันน่าจะง่ายกว่านี้แต่ซาร่าเลือกจ่ายติดนะครับคือถ้ามาดูกันอีกทีเนี่ยมันมันไปได้หลายทิศทางมากนะครับเลี้ยงตรงกระชากผ่านแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดผ่านแบบให้ที่ตัวนะครับหรือจะเลี้ยงคือมันได้หมดอะแต่สุดท้ายซาร่าเลือกจ่ายติดอันนี้ก็งงเหมือนกันนะครับในขณะที่ฟอเรนเวียสครับมีโอกาสขึ้นมาทางสุดเส้นนะแล้วก็หักไปจะให้กับโซบอสไลน์ตรงนี้หน้าได้คือซาร่าก็ให้ได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วฟุตบอลนะอยู่ที่เข้าทำได้หรือไม่นะซึ่งจังหวะนี้มันก็ถูกสกัดกั้นไว้โดยแนวรับของบอร์นมัธอยู่แล้วนะใครจะปล่อยให้เข้าไป tap in ง่ายๆนะครับหลังจากนั้นมาครับต้องบอกว่าแนวรับของลิเวอร์พูลเฉิดฉายเพราะว่ามีความผิดพลาดนั่นก็คือฟันไดครับคือนานๆจะเห็นฟันไดพลาดแบบจะแจ้งแบบโอ้โหโคตรชัดเถียงไม่ออกอย่างเงี้ยนะครับมาไม่ได้บ่อยนะคือจังหวะนี้ไปปล่อยนะครับคิดว่าจะออกสกอตเขาก็เล่นนะสิคือเหมือนกับว่าฟันไดจะปล่อยออกนะครับแล้วสุดท้ายมีสกอตเนี่ยมาล้วงแล้วก็เตะเอาไว้ได้โอ้โหงานเข้าเลยครับอันตรายมากตรงนี้มันมันแบบนี้นะครับก็ต้องถือว่านานๆได้จะเห็นทีฟันไดพลาดอะนะครับแล้วก็ตวัดกลับมาเนี่ยครับกลายเป็นทางด้านของบอร์นมัธนะครับที่เป็นเอวานิสันอยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วตามมาพอดี rebound หรือว่าซ้ำครับเต็มข้อนะฮะลูกนี้ รับไม่ไหวแล้วครับจ่อมากคือเห็นมาก็รู้แล้วพอฟันไดพลาดโอ้โหโอ๊ะโอ๊ะเลยฟันไดก็ทำอะไรไม่ได้ยอมรับสภาพต้องไปแก้คืนก็คือยิงคืนดีกว่าแต่จังหวะนี้พลาดกันไปแล้วนะครับหลังจากนั้นครับโดนนำไป หนึ่งศูนย์ ลิเวอร์พูลยังไม่ฟื้นครับเคอร์เคสเนี่ยโดนวิ่งตัดหลังลายบ่อยมากนะครับคือโดนแบบนี้นี่ค่อนข้างบ่อยเลยพอบ่อยเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาไม่ได้แค่เกมนี้ด้วยแล้วฟันไดก็ไปยืนตรงนั้นไม่ดันอีกกลายเป็นว่าไอ้จังหวะเช็คล้ำหน้าเนี่ยสุ่มเสี่ยงจะไม่ล้ำหน้านะครับคือถ้าดันมาหน่อยอาจจะล้ำเลยไงแต่อันนี้เนี่ยมันก็ต้องไปเช็คแล้วเขาเช็คมาแล้วเนี่ย onside แขนฟันไดเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยังไม่เนี่ยฮะมันยังอยู่ในลายแล้วกันนะเออแต่ว่าอันนี้มันคนละมุมกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาทำ เอ ไอ ขึ้นมานะครับ ซี จี ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นทางด้านของคิเมเนสยิงเข้าไปครับลูกนี้โอ้ไม่เหลือครับไม่เหลือครับคิเมเนสยิงเข้าไปสองประตูต่อศูนย์อเลซองเบเกอร์ก็รับไปนะแต่ว่าเอาจริงจังหวะที่ยิงได้เนี่ยลิเวอร์พูลก็เหลือสิบคนด้วยเพราะโจโกเมสเจ็บนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีรอจะเปลี่ยนช้าเสียประโยชน์เลยนะครับแล้วเอนโดลงมานี่แหละคือสิ่งที่โอ้โหเขาต้องบอกไงว่าถ้าจังหวะเหลือสิบคนต้องรีบลงไปนะแต่อย่างไรก็ตามครับอ่าลิเวอร์พูลมาตีตื้นได้จากลูกโหม่งของฟันไดแล้วก็เป็นเปิดเตะมุมมาด้วยซาร่าเปิดมาแล้วนี่ครับโหม่งเช็ดเข้าไปเวอร์กิลฟันไดแก้ตัวได้สำเร็จ แก้ตัวได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกันนะเออนะครับเพราะโดนนำอยู่ สองหนึ่งนะนะแล้วเนี่ยมงไปสะบัดสะบัดผู้รักษาประตูไม่ทันอยู่แล้วนะครับเพโตรวิชนะครับคือลูกนี้บอลมันก็ย้อยฮุกเข้าเสา โอ้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลตามมาหนึ่งต่อสองแล้วอ่ะเกมจะเริ่มสนุกเอ่อแล้วก็อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยค่อนข้างที่จะกระตุ้นแล้วบอกเอาหน่อยเอาหน่อยตอนนี้มันกำลังกลับมาแล้วนะมันจะได้แล้วแต่เอาจริงภาพรวมในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยของลิเวอร์พูลค่อนข้างมีปัญหานะมันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อย smooth อะเอาจริงคือถ้าดูเนี่ยหลายๆคนได้เห็นนะจากจังหวะที่ยิงเนี่ย เอ่อ total shot เนี่ยหกครั้งนะครับหกครั้งเลยนะโอกาสจะแจ้งในหนึ่งครั้งนะครับก็ต้องบอกนะว่ากลับมาเนี่ยอาจจะต้องเร่งเครื่องหน่อยแล้วนะลิเวอร์พูลถ้าแพ้อีกนี่อาร์เนอร์สล็อตน่าจะไม่ไหวแล้วแหละเอาจริงคือถึงผลงานการแข่งขันเสมอนี่ก็โดนด่าอยู่แล้วนะครับถ้าถึงขั้นแพ้เลยเนี่ยแฟนฟุตบอลจะรับไม่ได้เอานะ และก็กลับมาต่อครึ่งหลังนะครับโอ้โหเกมมาช่วงท้ายเลยดีกว่าคือจังหวะที่เป็นฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับเกือบหลับแต่กลับมาได้โอ้โหโคตรดราม่าแล้วครับจังหวะนี้โอ้ฟรีคิกของโซบอสไลครับแต่ว่ามันโคตรสวยเลยแปะกับซาร่ามาแล้วทำจนได้ครับจะไม่ได้เอาแต่ว่ายิงได้ยอดเยี่ยมมากโซบอสไลครับนาทีที่แปดสิบเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อจริงๆนะครับ สองสอง เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ โอ้โห เกือบไปครับลิเวอร์พูลอย่างนั้นเนี่ยไม่มีแต้มนะแต่ตอนนี้มีแต้มแล้วครับทุกคนฮะต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ทุลักทุเลสุดๆแล้วครับแต่มาได้ลูกนี้ถือว่ามาได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆแต่ว่าจนแล้วจนรอดครับลิเวอร์พูลไม่รอดครับโอ้โหโดนอีกลูกหนึ่งครับ สามสอง ครับไม่รู้จะพูดคำไหนเลยครับแบบนี้พินาศสุดๆแล้วครับอ่ะเอาเป็นว่าลิเวอร์พูลไม่มีสักคะแนนเดียวนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ